ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมก็มี พระทางแดนอีสานมาให้ท่านชมกันนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อบุญมีโชติชาโล นี่ครับ ทางบนนี้ ข้างบนนี้เขียนว่า พระแก้วรักษานะครับ โทษด้วยนะครับไม่ค่อยชัดพระแก้วรักษานะครับ นี่ครับ84 ปี ไม่มีห่วงนะครับ เนียดไม่มีห่วง ไข่ปลานี่จะเม็ดเท่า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 กันเลยนะครับ จะเขียนว่าที่ตรงบาทนี่เขียนว่ามี จะมาดูด้านข้างนะครับ ด้านบนจะไม่มีห่วงนะครับ ข้างตัดนะครับ มาดูด้านล่างกันนะครับ ครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีเขียนว่า เจริญลาภ เจริญยศ อยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัย มีชัย นี่ครับพ.ศ. 63นะครับ นี่เป็นตัว หยัดเป็นตัวคาถานะครับ นี่ครับ สนุกกับกินสนุกกับทานนะครับ ล่างเขียนว่าสนุกกับกินสนุกกับทาน มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ครับ พระแดนอีสานจังหวัดอุบลราชธานี นี่ครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ผู้ชมได้ชมกัน ผมก็มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหลวงปู่คำมีพุทธสโร นี่ครับอันนี้ผมก็ เปิด YouTube ก็เขาก็ไม่เป็น ที่ทำก็ให้หลานๆทำก็บางทีก็ พิมพ์ไปผิดมั้งถูกมั้งก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับ รุ่นยศนำแต่ว่ารุ่นยศนำหลวงปู่คำมี พุทธสโร ด้านข้างครับ พวงก็จะต้องมีปริ้นนะครับ ข้างๆนี่ครับ อันนี้จะเป็นหม้อนะครับเป็นหม้อ ครับ มีที่ผูก กับที่ระลึก นะครับ ครบรอบ99ปี16 พค แล้วก็มาพศ19ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ถ้าใครรู้ว่าท่านอยู่วัดไหนจังหวัดอะไรช่วยทักมาบอกผมด้วยนะครับเพราะผมเองก็เปิด YouTube ก็เปิดไม่เป็น ทำอะไรก็ ต้องให้ลูกๆทำให้ ก็ไม่อยากใช้ เป็นพระปีลึกอีก หนึ่งรูปนะครับปี19ก็40 กว่าปี เป็นพระที่ พอโซ่ลึกอีกหนึ่งรูปนะครับ เอาให้ท่านชมกัน ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุข ในการสะสมพระ ทุกความเจริญ ทุกๆด้านนะครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ